สวัสดีค่ะ วันนี้ ไปหาเห็ดมา เห็ดเพิ่งเริ่มที่จะออกเนาะ ก็ยังไม่ ตามก้นเขาอีกแล้ว ไปก็ ไม่ทันเขาเหมือนเดิม เห็นแต่รอยเขาเก็บ แต่ก็พอได้อยู่ได้แกงได้อะไรอยู่ ได้มานิดนึง น่าจะได้ทำกินไปประมาณสามรอบ เนี่ย ได้ไม่เยอะแต่ก็มีแต่ดอกสวยๆ ดอกเล็กๆ ดอกกำลังพอกินเลยกำลัง กินอร่อยเลย ประมาณนี้ นี่เลย ดูดิ ก็ทีนี้ก็จะมาทำความสะอาดเนาะ มาล้างตัดขาทำความสะอาด เพราะว่าปกติเราจะไม่ตัดขามา เพราะว่า เราเอามาไว้แถวบ้านไง แต่ว่าเราก็เอามาไว้ทุกปีนะ พูดถึงอ่ะ ไอ เสื้อเห็ดเนี่ย เราก็เอามาไว้ทุกปี แต่ก็ไม่เห็นไม่เห็นนะ หรือเราไปไปหาไม่ถูกช่วงเขาก็ไม่รู้ แถวบ้านเราเนี่ย มันก็เป็นป่าสนเหมือนกันนะ แถวบ้านเรามันก็เป็นป่าป่าสนเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ทำไมถึงไม่มีเนี่ย เราชอบดอกเล็กๆอย่างเงี้ย กินอร่อย เนี่ยกำลังงามเชียว แต่ ไปไม่ทันเขาต้องรออีกนิดหนึ่ง เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกครั้งเดียวเอง ตอนนี้มันก็ปลายเดือนสิงหาแล้วเนาะ ฝนตกครั้งเดียว เราก็ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เนี่ย ทีนี้ก็มาตัดขาล้างกัน ตัดขาล้างกัน ว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะอยู่นะ
ตัดขาเห็ด
พูดถึงอ่ะ ตัดขาเห็ด
ดอกนี้สวยๆ
ดอกงามเชียว ดอกงามเชียว
ดูดิดอก
เนี่ยกำลังพอกินเลย
ดอกเขา
เห็ดเนี่ย
สวย
เพราะว่าเขายังไม่บานไง กำลัง กินอร่อยมากเนี่ย ก็เลย ล้างทำความสะอาด
กำลังตูม
เย็นนี้ก็จะมาทำไอ้นี่ ทำเป็น เอ เห็ดผัดเนย ที่จริงอ่ะ ตอนนี้เราเรา เราพากเสียงแล้วนะ เพราะว่า ไอ้
กำลังแกง
มันมีเสียงแทรกไง
พอแกงเลยเนี่ย
เราก็เลยปิดเสียงแล้วก็พากเอา เพราะว่ามัน อยู่ในบ้านเนาะ มันมีก็มีเสียงเสียงคนพูดแล้วก็เสียงโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยปิดเสียงซะ ก็พากเอา เหลืองอลามเลยเห็ดมันปูเหลือง
ชอบดอกเล็กๆอย่างเงี้ย
เนี่ยดูดิสวยงาม
ตำน้ำพริกอร่อย
อร่อย กินอร่อยมาก เห็ดมันปูเหลือง เพราะว่ามันจะมีมีมีแบบว่า
ได้มานิดนึงได้ไม่เยอะ ไปแบบรีบๆ
กรอบกรอบ ประมาณนี้เลย ก็จะตัดขาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลย
เดินตามก้นเขาด้วย มีคนไปหาก่อน
เราปิดเสียงไง เพราะว่ามันมีคนอื่น อยู่ด้วย ก็จะได้ยินเสียงเราก็จะได้ยินจะเห็นปากเราอยู่ ปากเราพูดอยู่แต่ว่า
ได้อาหารเย็น
เราก็ไม่อยากเปิดเพราะว่ามันมีคนอื่นอยู่แล้วมันมีเสียงแทรกเยอะ ก็เลยปิดเสียงเอา แล้วก็พากเอา
หามาแล้วก็มาตัดขา
จะใส่เสียงเพลงก็ใส่ไม่เป็น
เพราะว่าไม่ได้ตัดมาจากนู่นไง
มันไม่ใช่ใส่ไม่เป็นหรอกเพลงที่หามาไว้ที่โหลดมาไว้
ไอ้ที่ไม่ตัดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คืออยากได้เชื้อเข้ามาไว้ที่บ้าน
ไม่รู้หายไปไหนหมด มันต้องโหลดใหม่อย่างเงี้ย แล้วมันโหลดแล้วมัน ยุ่งยากขี้เกียจทำ
ก็เอาลงบ่อยเหมือนกันนะ
ก็เลยต้องพากเอาอย่างนี้เลย
ปีไหนไปหาก็เอามาไว้ที่บ้านเนี่ย
สวยงาม
แต่ไม่เห็นขึ้นสักที
เห็ด สวยจริงๆ ไม่รู้วันไหนจะได้ไปอีก
ป่าก็เป็นป่า
ช่วงนี้กำลังออกพอดีเลย
คล้ายๆกันนะ ป่าสนเหมือนกัน
เห็ดน่ะ
แต่ไม่ขึ้น
กำลังออกพอดีเลย นี่เลย
ไม่ขึ้น
วันนี้ก็ได้มาไม่เยอะหรอกแต่ก็ได้กินน่าจะประมาณสาม
ไม่รู้เป็นไร
สามครั้งนี่แหละ
เชื้อก็มาปล่อยเรื่อยอยู่เวลาไปหาเงี้ย
เพราะว่าเรากินแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะก็มีแต่
เวลาไปหาแล้วก็
เห็ดผัดเนยแล้วก็
ตัดขาตัดอะไรออกเงี้ย
แล้วก็วันนี้ก็แกงด้วยนะเหลือจาก
ก็ไปใส่อยู่นะแต่ไม่ขึ้น
ทำเห็ดผัดเนย แล้วก็แกงแกงวันนี้แกงแล้วก็
เอาไปโรยตามป่า
เอ่อ ตำน้ำพริกแค่นั้นน่ะสามอย่างที่เรากินเนาะ ปีที่แล้วเราไปหามาได้เยอะมากได้เยอะแต่เราก็กินหมดนะ เรากินหมดเลยปีที่แล้วที่เราไปหามาเรามาแช่ช่อง
ผัดใส่ เนย ตอนเย็น
แข็งไว้ กินคนเดียวนะ กินคนเดียวเรา ทำอะไรกินตำน้ำพริก ตำเป็น น้ำพริกเห็ดกิน
อืม
กินกับผักกับอะไรไปอย่างเงี้ย จะกินไปอย่างนั้นอะเราอะ แต่วันนี้เนี่ยเห็ดได้มาวันนี้นี่ คือสวยงามจริงๆ เพราะว่ามัน
ดอกกำลังบานก็มี
ยังอ่อนอยู่
แล้วก็
แล้วมันมันมัน
กำลังตูมๆ ขนาดนี้แกงอร่อยมาก
เราชอบขนาดนี้ไงเนี่ยมันยังอ่อนๆเล็กๆอยู่เงี้ย มีคนหนึ่งอ่ะไอ้เพื่อนเข้ามาอยู่ด้วยเนาะเข้ามาเที่ยวเข้ามาหาปลา
แกงใส่หน่อไม้ อย่างเงี้ย เล็กๆอย่างเงี้ย
แกมาช่วยอยู่วันนั้นแกก็ไปด้วยนะแกก็ไปหาด้วยปีที่แล้วแกก็ไปแต่ว่าปีที่แล้วได้เยอะไง
อร่อย
เนี่ยไอ้ถุงไอ้ที่เรา เอาไปหานะเต็มถุงเลยปีที่แล้วปีนี้ได้แค่นิดเดียวน่าจะแบบไม่ถึงครึ่งด้วยปีนี้
ตัดขาเห็ด
เพราะว่าเราไปเร็วต้องประมาณสิ้นเดือนนี้พอดีเลย เนี่ยอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์หน้าเนี่ย
ไปครั้งแรกเพิ่งจะเริ่มไป
กำลังดีเลย
มันยังเร็วอยู่
ไปหาเห็ดนี่เห็ดจะออกมากเยอะมาก
ที่นี่ยังเพิ่งจะมีฝนแค่ครั้งเดียวเอง
นี่เลย แล้วก็ยังแบบว่าหนุ่มๆอยู่ยังไม่แก่ว่างั้นเถอะยังไม่
เพิ่งจะเริ่มมีฝน
ยังไม่บานว่างั้นเถอะช่วงนี้ไปหานี่จะได้แต่แบบเนี้ย ได้แต่แบบสวยๆอย่างนี้
ยังแห้งอยู่เลย
ยังหนุ่มๆยังอ่อนๆอยู่อะไรประมาณนี้ นี่เลย
ดอกยังแห้งอยู่
ไปหาเห็ดมาก็มาทำความสะอาดล้าง ล้างแล้วก็ หาอยู่หากินเนาะอยู่แม่ทิพย์อยู่แบบบ้านเราไง ปลูกผัก ทำสวนไปแล้วก็ไปหาเห็ดอย่างเงี้ยแต่ปลาปลาไม่ไปแล้วแม่ทิพย์ไม่ไปแล้วหาปลาเพราะว่า เออ เขาไปแต่เช้าเขาตื่นแต่เช้ามาก ตีสี่อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าหาถ้าหาปลาแซลมอนต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าปลาแซลมอนก็จะ กินแต่สะเอ
First
แต่เช้า ไง
ten years ago with Paul.
เออแต่
Oh yeah?
I took him to Ireland.
เราไม่อยากไป
I hadn't been since the age of twelve.
ตื่นแต่เช้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมาคลื่น
So it's interesting.
แต่ก่อนก็
Would I go again?
เมาเหมือนกันแต่ว่าแต่ก่อนคือกินกินยาตลอดไง
You don't like Ireland?
Well, it's just,
กินยาตลอดทีนี้มันแบบว่ามัน
what is it?
Yeah. Pint of Guinness?
สงสัยจะแก่ตัว
I don't drink Guinness.
ก็เลยทำประมาณว่าเหนื่อยมาก
You don't? Too thick?
เหนื่อยถ้าไม่กินก็ไม่ได้ลงเรือไม่ได้เลยถ้า
Yeah.
ไม่กินก็คือ
So what's wrong with it that makes you sick?
เมาอ่ะ ไปก็ไม่มี
Uh, it just goes down
ไม่มีประโยชน์ว่างั้นเถอะพูดถึงถ้าไม่กิน
Really?
Like I like it.
ยานะ
You want to hit that door with Guinness?
ยา แก้เมาคลื่น
Give, give me a drink and I'll
เราก็เลยไม่ไปเพราะว่า
Oh shoot, man.
shoot you straight back down.
ตื่นก็ตื่นแต่เช้าอย่างเงี้ยเหนื่อยก็
อ่อนๆ
That must have been interesting when you found that little
เลยเออ บอกว่า เกษียณแล้วไม่เอาแล้วหาปลาไม่เอาแล้ว
discovery.
This is day when I was
เข้าแต่ป่าหาเห็ดแหละทีเนี้ ย
nineteen or twenty
อืม
at my sister's house.
หาปลานี่คือไม่ได้ หรอก
And made me, they gave me a half pint.
พูดถึงว่า ไปมันก็ดี
And I had a polo neck on at the time.
อยู่มันได้ทำคลิปเนาะแต่ว่า
Oh,
And I drank, I took one mouthful and I laid down about.
มัน เมาคลื่น ไปแล้วก็ทรมานตัวเอง
ไม่สวย
that's awesome, Bruce. That's a fucking good
เราก็เลยไม่ไป
It is.
story there. You redeemed yourself.
ก็เลยเลิกเลิกเลิก
Well, so that's why I don't ever touch the stuff.
เลย หาปลาน่ะ
But I got friends that drink ten pints.
คือไม่ ไปเลยทีนี้แฟนแฟนชวนไปก็ไม่ไป
Oh, they say they love it,
บอกว่า
Yeah.
but yeah,
ฉันไม่ไปแล้ว
and it's much better in Ireland than it is at that.
มันเหนื่อยมันตื่นแต่เช้า
Well, it is actually, from what I hear.
นี่เลย
<clears throat> That's what I've heard. I don't know.
Yeah.
I'm not. It's too. It's too heavy for me.
Yeah, too heavy for me. I prefer a lager.
ตอนนี้แดดมากเลย
With a Bloody Mary. Can't
โอเคนะ
I I like the lager.
believe that that
คะ
Yeah.
went
คลิปนี้แม่ทิพย์ก็จะไป
Where's your fucking beer?
แล้ว
I keep hearing that you
Yeah.
พาชม เห็ด
prefer this and you
I don't know.
สวยๆ ดอกสว
prefer that.
ยๆอ่อนๆ
I even wrote it on top of the the
อ่อนมากกำลัง กำลังน่ากินเลยกินอร่อยเลยช่วงนี้
My what?
เพราะว่าเขาตูมไง
Oh, your back.
เนี่ย
Cramp?
และยังไม่ค่อยมีฝนไปโดนเขา มี ฝนแค่ครั้งเดียวเขาขึ้น
What causes that?
Oh, I get it all the time.
มาเนาะตูมสวย
Old age, cycling,
ไปกินอร่อย
pushing the muscles too much.
ช่วงนี้อร่อยมาก
Um, sometimes I wake in the night and
เห็ด มันปู เหลือง ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ
the, the trouble is if it's up here, you can't raise your toe.
ที่เข้ามา ให้กำลังใจค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ
So just in the back of your leg.
เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบา
Here, or I have to jump.
ย